กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อน FC เบอร์สุขุสุคนเนาะ ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศสาวลัดดาก็ขอกราบสบายดี กะมาพบมาพ้อเข้าสู่ช่องสาวลัดดาอีกคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้ไปไฮ่ไปนาพี่น้องเอามื้อนี้อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเอ้ย เพราะว่า มีอ้าย ลูกป้าเฮาเนาะเพิ่นเสียพี่น้องเอ้ยเพิ่นเสียชีวิตมานี่เนาะ กะไปส่งสการเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยเฮากะบ่ได้ไปไฮ่ไปนาพี่น้องเอ้ย หนึ่งข้าวกำลังสินึ่งข้าวแลงพี่น้องกินข้าวแลงเนาะอันนี้กำลังต้มน้ำร้อนอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีปิ้งปลาเนาะ <laughs> เฮากำลังสิเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮากะสิ รอให้หม้อน้ำร้อนเฮาเดือดก่อนแล้วเฮาก็สิปิ้งอันนี้พี่น้องเอ้ย ปิ้งซี้นเป็ดเนาะ โดย เฮาก็ตอนนี้เฮากะอยากกินกล้วยฉาบนะพี่น้อง แนมไปเห็นกล้วยมันหักนะพี่น้องแต่ว่ามันก็ตึงเลยพี่น้องเอ้ย หน่วยมันก็เพิ่งแยงเนาะนี่เฮาใส่เบิ่ง นี่พี่น้อง มันก็สุกเลยพี่น้องเอ้ยบีหนึ่งก็ตึงเลยพี่น้องเอ้ย ดีแล้วมันตึงแล้วมันจังหักพี่น้อง <laughs> เฮาก็ตอนนี้เฮากำลังปอกเปลือกมันอยู่พี่น้องเนาะนี่เฮาใส่เบิ่งพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็สิเป็นกล้วยของเฮาเนาะ นี่พี่น้อง กล้วยเฮานี่เนาะ หากระโลกหากระไรสองหมากพี่น้องปอกเปลือกมันเนาะแกะเปลือกแล้วเฮาก็สิผ่านแล้วเฮาก็สิเฮ็ดกล้วยฉาบพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดมานี่ดอกพี่น้องเอ้ยเฮาสิไปเฮ็ดอยู่นาเนาะบ่อื่นเนาะพี่น้องเอ้ยคำสิได้ไปพี่น้องเอ้ย น่าสิบ่ได้ไปก็มื้อใหม่อีกพี่น้องเอ้ยเฮาสิ บางทีก็น้าสาวเพิ่นโทรมาเมื่อคืนเพิ่นว่าอยากไป ตลาดเซโนเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่มีรถไปหั้นนะพี่น้องมีอยู่แต่ว่า <laughs> มีอยู่เพิ่นว่ารถพี่น้องรถจักรหักเพิ่นหักว่าเพิ่นขับบ่เป็นเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย กะสารดาก็เบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ยเพิ่นขับบ่เป็นว่าซั่น มอเตอร์ไซค์ รถมอไซค์เนี่ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นขับบ่เป็นเนาะ เพิ่นก็เลยอยากให้สารดาพาไปนะพี่น้องเอ้ย ถ้าพังเบิ่งเนาะโดย เฮาก็ต้องปอกเปลือกมันพี่น้องเอ้ย เราจะกินกล้วยฉาบนี่พี่น้อง เฮาก็สิมาปอกเปลือกให้เบิ่งเนาะ แกะง่ายๆพี่น้องเอ้ยกล้วยนี่ ถ้าแกะถูกวิธีมันเนาะ อีกอย่างกล้วยมันก็อันนั้นแหละเนาะ เฮาสิแช่ใส่เย็นว่าตู้เย็นไว้พี่น้องเอ้ยให้มันสามารถโตแล้วเฮาอันให้มันแข็งโตแล้วเฮาก็สิไปผ่านเนาะ มันจังบ่อันนั้นพี่น้องมันจังผ่านง่ายนะ แต่เฮาก็บ่ใช้ช่องแข็งนะพี่น้องบ่แม่นช่องแข็งเด้อยากให้มันเย็นโตนะพี่น้องแบบให้ยางมันอันนั้นเนาะ วิธีเฮ็ดกล้วยฉาบพี่น้อง สูตรใหม่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ยมันสิมีแทรกของมันเนาะแทรกมันบอกพี่น้องเอ้ยแทรกตามแทรกตามแทรกมันเนาะ ก็ขีด ขีดตามแซกมันนี่พี่น้องเลย มันก็ง่ายเด้เวลาเราเฮ็ดกล้วยฉาบพี่น้อง ขีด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 ไปตามนี่มันเนาะแล้วก็ แงะนี่ออกพี่น้องเลย นี่ปอกง่ายๆพี่น้อง วิธีเฮ็ดกล้วยฉาบ ถึงสารดาสิบ่แม่ค้าก็เฮ็ดเป็นนะพี่น้อง จำเพิ่นแม่ค้าบ่ได้นี่พี่น้องเลย ย่องตัวเองดอกว่า ค่ำมืดแล้วพี่น้อง5 โมงแล้วจ้ะ ก็ เพิ่นเสียตั้งแต่ตอน ตั้งแต่บ่ายโมงพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ประกาศเนาะ เพิ่นประกาศตอนค่อนสิแจ้งพี่น้องค่อนประมาณ4 โมงนี่แหละ ตอนเพิ่นขาดใจตายนะพี่น้องเพิ่นขาดใจนะ ตอนนั้นเพิ่นก็แค่อันว่า เอิ้นหยังก็ ชมใจกันนะพี่น้อง ได้ยินเสียงไห้ เฮาก็บ่กล้าไปเด้เพื่อนก็บ่ได้ไกลดอกพี่น้องเพื่อนใกล้ๆอยู่แต่ว่าเฮาบ่กล้าไปหั้นนะ ที่พี่น้องสารดาจะได้ไปตอน4 โมงพี่น้องได้ยินประกาศจะได้ไป ไปปลุกหลานอีกพี่น้องไปนะไปเป็นหมู่ นอนบ่หลับเลยพี่น้องเบิ่งตานี่ ตาบวมอยู่นี่ ตาอยู่นอนพี่น้องเลย สารดาเป็นคนแบบได้ยินเสียงแบบคอกๆแคกๆเสียงคนไห้คนหยัง มันเฮ็ดให้นอนบ่หลับเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนหยังเนาะ เป็นญ้อนว่าเฮาย้านบ่หรือว่าใดๆก็บ่ฮู้พี่น้องเลย น่าสิแม่นเนาะ เกี่ยวกันพี่น้องเกี่ยวกันอยู่แล้วเฮาย้านเฮาก็นอนบ่หลับแน่อีกอย่างก็นอนผู้เดียวอีกพี่น้องเลย ถ้ามีคนนอนนำก็คือสิสบายใจแน่น้อยนะอีกอย่างมันก็ ยังมีคนนอนเคียงข้างนะพี่น้อง คนขี้ย้านเด้สารดาเป็นคนขี้ย้าน ย้านอย่างอื่นหรอกว่ากับย้านคนหลอกพี่น้อง บ่แม่นคนตายหรอกหลอกคนเป็นๆนะสิดอกพี่น้องเอ้ย แค่คิดไว้ซื่อได้นี่นะ ปอกง่ายๆนะพี่น้องเอ้ยปอกนะ ถ้าปอกถูกวิธีมันก็ง่ายพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้ปอกบ่เป็นก็ มุ่นเบิดพี่น้องกล้วย นี่ปอกง่ายๆนึงเนาะ ง่ายสุดพี่น้องเอ้ยปอกกล้วยถึงสิเป็นกล้วยสุกหรือว่าเป็นกล้วยดิบ เฮาก็ปอกง่ายคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามือเฮาเฮ็ดเองเนาะ เดี๋ยวเฮาสิ น่าสิได้ไปทอดอยู่หน้าพี่น้องน้ำมันพืชก็เหลือน้อยเดียวนึง สิเอาไป ผสม เหมือนกับตัวอยู่หน้าพี่น้องน้ำมันพืชเขายังเหลืออยู่ซ้ำนี่ใช้เบิ่ง นี่ <laughs> เหลืออยู่ซ้ำนี่พี่น้อง กล้วยชองบี แล้วกล้วยบีเครื่องนะพี่น้องบีนั่นกับเครื่อง เถื่อนั่นเนาะไปอยู่หน้ากะคือว่าเดือประมาณนี่แหละพี่น้องอยู่น้ำมันอยู่หน้ากันเลย บ่ได้ไปซื้อเนาะเงินกับบ่มีนะพี่น้อง น้ำมันกับแพง ขวดนี่เท่าไหร่ก็ 27,000พี่น้องนี่นะ มาเห็นบ่27พี่น้องเลย ขวด อันนี้นะ27,000แพงนะพี่น้องเลย ของขึ้นเนาะ เครื่องของขายเป็นขึ้นพี่น้องเลย ไปตามราคามันเนาะ บ่ได้ไปให้ไปหน้าเลยมันนี่พี่น้องเลย กะสารดากับแม่อยู่หน้าผู้เดียวพี่น้องมันนี่ พ่อเพิ่นก็มาเด้เพราะว่าเพื่อนเอื้อยน้องเพิ่นเนาะ เฮาก็ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเลยเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะเพราะว่ามันวุ่นวายหลายพี่น้องเฮาถ่ายได้แค่ลงเฟซจังซี่เนาะ ตอนนั้นก็เข้าไปเบิ่งตอนเพิ่นเอา สิเข้าหีบพี่น้องเลย เข้าหีบกับสารดาก็ย้านอยู่พี่น้องสั่นยุบๆๆอยู่เด้ <laughs> ถ้าเห็นได้เห็นภาพติดตาแล้วมันสินอนบ่หลับพี่น้องมื้อแลงนี่จะเป็นจั่งใดบุบ่แลงนี่พี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่าพ่อเพิ่นสิได้ไปบ่พ่อเพิ่นอาจสิบ่ได้ไปพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็สิอยู่กบงานนำเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นเอาคอนลงเรือนก็มันสิเบาหั้นนะพี่น้อง เพิ่นก็ไป นำ อยู่นำหมู่นำคู่พี่น้องหมู่คู่หลายเนาะว่าอีกอย่างก็เพิ่นติดญาติพี่น้องนำพี่น้อง โก้เฮ็ดแต่แนวเดียวเนาะพี่น้อง ตามันสิดับเลยพี่น้องเอ้ย สิเอาไม้ค้ำสิบ่อยู่เดี๋ยวนี้ สิหน่อยสิเห็นว่า มัวแต่แคะกล้วยบัดมันแหกมันมากรีดกล้วยสิหน่อยไปกรีดมือเจ้าของเฮ็ดได้ใดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย แม่น อย่าเฝ้ารับเลยตา ตื่นซะก่อนยังบ่ทันได้อาบน้ำอยู่อาบแต่เช้าพู้น <laughs> อาบแต่เช้าพู้นเด้ นี่บรรยากาศก็ร่มดีอยู่พี่น้องเอ้ย หน้าหนาวเนาะ ดีอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย แกะง่ายนะพี่น้องเอ้ยแกะดังกวักกวักเลยน่ะ ผู้ลงคนว่าแกะยากแกะกล้วยดิบไม่ยากเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เอาเราแกะง่ายอยู่พี่น้องเอ้ย เก่งเอาซอย เนาะ ง่ายนะพี่น้องเอ้ยหม้อเฮาก็น่าสิเดือดแล้วเนาะเฮาก็สิปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย ต้มน้ำร้อนกินพี่น้องเลย มาอุ่น แล้วก็จะมาทานชิ้น ปิ้งชิ้นปิ้งชิ้นเป็ด เป็ดตั้งแต่วันนั้นแหละ อันนี้จะเป็นกล้วยซุปพี่น้องเลย เป็นอย่างมันก็เป็นสีนี่พี่น้อง โม่บอมันเป็นสีมันเป็นอย่างแบบนี้พี่น้อง <laughs> หัวมันเป็นอย่างก็เป็นสีนี้พี่น้อง อาสิบอกเนาะ อันนี้มันเป็น กล้วยต้มพี่น้องเลย นี่ กล้วยเฮาต้มเนาะเฮาอยากลองชิมพี่น้องเลย มันยังบ่ติดเลย มันก็ออกส้มๆหวานๆพี่น้องเลย อร่อย อร่อยต้องยกโป้ เขาต้มบ่ได้หน่วยพี่น้อง3หน่วยนึงน่ะ แซ่บเลยพี่น้องเลย เขาต้มใส่น้ำใส่เกลือจักหน่อยเนาะ แล้วก็เอาไปใส่น้ำตาลนะผ่าเพื่องนะพี่น้องผ่าเพื่องแล้วก็ต้มใส่น้ำตาลแล้วก็กะทิเนาะไปใส่ซองแข็งโอ้ยพี่น้องเลย ยกนิ้วให้เลย แต่อย่างน้อยเนาะเขาเจ้าเฮ็ดขายนะพี่น้อง เอาลงไปขายในโรงเรียน เพื่องละ500พี่น้องเลย500 กีบเลย แซ่บพี่น้องเลย ลูกสุดท้าย <laughs> เก่งใช่ปะกินกล้วยเบิด3ลูกเลย แบบรสชาติมันได้เลยพี่น้องส้มๆแล้วก็หวานๆนิดนึงเนาะ มันฮอดเวลากินกันนี่ มุมใจมุมใจพี่น้องนะ แซ่บ แบบห้องบ่ถือกับธาตุในพี่น้องเลยแบบเวียนหัวพี่น้องเลย ธาตุอ่อนเนาะไปเฮือนดีเท่าใดนี่เวียนหัวทุกเทื่อพี่น้องเลย บ้านเฮาจะเอิ้นว่าเฮือนดีเนาะพี่น้อง เพิ่นป่วยพี่น้องเลยเพิ่นป่วยเป็น โรคอันนั้นเนาะหมักไข่ลังบวมพี่น้องเลย หมักไข่ลังบวม เพิ่น เป็น หนักหนักที่สุดได้เดือนหนึ่งพี่น้องเลย แบบไปปัวอยู่ไสเพิ่นก็ช่วยบ่ได้แล้วเนาะ ก็เลย เพิ่นก็เลยบ่อยากอยู่นะพี่น้องเลย ว่าง่ายๆเพิ่นบ่อยากอยู่แล้ว พิ่นก็มีลูกมีเต้ามีเมียแล้วพี่น้องมีลูกมีเมียแล้ว ลูกเพิ่นก็ได้สองคนเนาะ ผู้หญิงกับผู้ชายพี่น้องเลย ลูกเพิ่น ยังบ่ได้ใหญ่ปานใดพี่น้องเลย คนหนึ่งหาก็ได้ ฮอดไปจัก2 ปี แต่ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเลยคนหนึ่งก็ได้ประมาณ3 ปี4 ปีเนี่ยพี่น้องเลยประมาณนี้แหละ เพราะว่ายังบ่ฮู้เรื่องนะพี่น้องยังบ่ฮู้เรื่องหยังเลยเด็กน้อยนะ ขนาดพ่อเพิ่นเสียไปก็ยังบ่นั่นเนาะ บ่อยากเบิ่งนะพี่น้อง แบบยังบ่ฮู้เรื่องนะเนาะบ่ได้ง่ายๆกับพี่น้อง ป้าหอมปิ้งเป็ดเด้อพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากตามมาเด้อพี่น้องเลย เฮาสิบ่ตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเลย สิกิน ปิ้งปลาแล้วก็ปิ้งเป็ดจ้ำแจ่วพี่น้องเลย ง่ายๆพี่น้องเนาะเฮ็ดกล้วยเนี่ย นี่ นะ แค่ออกมาโลด เนี่ยมันง่ายบ่เนาะพี่น้อง <laughs> ไปตามแฉกของมันเฮาขีดทุกแฉกพี่น้องไงที่มันมีแฉกๆเนาะ เดี๋ยวเพิ่นเอิ้นหยังบุ แต่เฮาเอิ้นบ่แฉกมันพี่น้องไงขอบมันบ่หรือว่าจั่งใด เฮาก็เอิ้นบ่ถูกพี่น้อง มันก็ง่ายนะ นี่มันจะมี เป็นแบบซี่เนาะพี่น้องลองแบบนี้ แล้วก็ขีดตามไปสิ ขีดตามไปสิพี่น้องขีดไปเรื่อยๆขีดไปจน หอบหมากมันพุ่นเนาะแล้วก็มาดึงออกพี่น้องไป แล้วก็แกะสิฮะ พี่น้อง ง่ายเลย อ่ะ โอ้ย <laughs> ผู้ใดบ่เป็นมาเลยพี่น้องสารดาสิสอนมาซ่าน สอนได้อยู่พี่น้องเลย สารดาเป็นคนมักสอนมาซะ บ่ว่าแนวนั้นเด้อเห็นว่าก็ได้ บ่หลบบ่หยอกบ่หัวกันซื่อพี่น้องเลย ก็น่าสิเป็นผู้สุคนอยู่เนาะซ้ำเปิ้นนับภาษาอัน ปอกกล้วย <laughs> เรื่องเด็กน้อย <laughs> ว่าคำใบนี่พี่น้อง ช่วงนี้เวลามันคำใบพี่น้องเนาะหนาแดงเลยพี่น้องสิเข้าหนาแดงเลย คำใบบัดยามดำนาขวดนั่นคำพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้ตะเวนตกดินแม่นคำรถ5 โมงกับเพิ่นตำโป่งแล้วพี่น้องบ้านเฮา โอเคพี่น้องเนาะเฮาก็สิขอตัวลาพี่และน้องไปแล้วมื้อนี้ เฮาก็สิมาปอกกล้วยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งระหว่างคลิปนี้กันเนาะโดยถ้าผู้ใดยังปอกกล้วยบ่เป็นก็มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแม่พี่น้องแล้วเพื่อเป็นกำลังใจให้สารดาคลิปต่อๆไปพี่น้องเลยเนาะ โดย ก็บ่ได้เฮ็ดยังปอกกล้วยบ่เป็นก็เข้ามาเบิ่งในคลิปสาวลัดดาได้พี่น้องสาวลัดดาสอนเบิ่งสอนอยู่เนาะว่าเวลาปอกกล้วยดิบหรือว่าสิเฮ็ดกล้วยฉาบหรือสิไปเฮ็ดหยังขายก็ มาเบิ่งได้พี่น้องเลย มันก็ง่ายๆพี่น้องเลยบ่อยากให้กล้วยเฮาเละเฮาก็ บีบน้ำมะนาวใส่เนาะบีบน้ำใส่มะนาวใส่น้ำแล้วก็แช่ใส่กระมังมันจะเป็นกล้วยขาวแบบซี่เลยพี่น้องเลย ถ้าเฮาบ่ใส่น้ำมะนาว แล้วมันสิเละพี่น้องเลยเนาะบ่แล้วก็มันเละนะพี่น้อง หรือว่ามันเละมันดำนั่นแหละพี่น้องเลย เวลาเฮาเฮ็ดมันก็บ่หน้าสีมันจะสีมันก็บ่สวยบ่งามเนาะ ก็แบบซั่นแหละพี่น้องเลย นี่เฮาก็ปอกง่ายๆพี่น้องเลยปอกกล้วย ง่ายเลยสารดาว่าพี่น้องเลย บ่มีหยังยากดอก สิ่งใดที่เฮาบ่เคยเจอน่าสิยากแน่จักหน่อยถ้าเฮาเคยเจอแล้วก็ยากบ่ยากพี่น้องนะไปสิแล้วเนาะ <laughs> ง่ายๆพี่น้องเลย ก็ยังเหลือบ่หลายอยู่พี่น้องเลยยังเหลืออยู่6หมาก7หมากพี่น้องก็แล้วแล้ววันนี้เนาะ โดย สิปิ้งก่อนพี่น้องเลยมาแต่ว่า ปิ้งคือสิไผใหม่เลย <laughs> กะโอเคพี่น้องในระหว่างคลิปนี้เราก็จะขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้วจะขอจบคลิปแล้วพี่น้องเนาะ โดยนี่เนี่ยมันก็คำมันมืดแล้วพี่น้องเลยเฮากะสิ พาอ่อนว่าเฮ็ดให้มันแล้วแล้วเฮากะ สิเบิ่งปิ้งนี่แล้วก็สิไปหาอาบน้ำอาบในพี่น้องเบิ่งตาดู ตาแดงแดงพี่น้องอยากนอน เมื่อนตาสิบ่ขึ้นแล้วสิเราสิเอาไม้มาค้ำไว้สิพี่น้อง <laughs> กล้วยติดนะ ก็โอเคพี่น้องเลยบ่ว่าอะไรไอห้างเนาะโดยก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีแม่พี่น้องหมู่เพื่อน FC เบิร์ดสุขุสุขคนว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวหรือว่าพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะสารดาก็ขอกราบสบายดี